สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แชร์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้จะพาเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านไปเดินเล่นออกกำลังกายที่ถนนตัดใหม่เข้าหาดทรายดำในโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนาพื้นที่ทางเข้าหาดทรายดำนะครับทุกคน เดินเล่นออกกำลังกายในช่วงเย็นๆบรรยากาศช่วงพลบค่ำนะครับ แสงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า บรรยากาศดีมากครับทุกคน ที่ถนนตัดใหม่เขาก็เปิดไฟส่องสว่างให้แล้วครับ สว่างไสวปลอดภัยครับทุกคน ในโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนาพื้นที่ ถนนมีความยาว 615 เมตรนะครับ เริ่มต้นจากหมู่ 2 ไปสิ้นสุดทางหมู่ 6 ครับ และในพื้นที่ก็มีพื้นที่สาธารณะให้ออกกำลังกายใช้ประโยชน์ร่วมกันครับ ถนนมีความกว้าง 7 เมตรครับทุกคนสองฝั่งถนนก็มีฟุตบาท กว้าง2เมตร50 สามารถเดินเล่นออกกำลังกายปั่นจักรยานได้ครับทุกคน ภายในบริเวณพื้นที่ถนนตัดใหม่เข้าหาดทรายดำก็จะมีสะพานข้ามคลองปอ2จุด และริมถนนทั้งสองฝั่งก็จะมีระบบระบายน้ำลงคลองปอและร่องระบายน้ำนะครับ วันนี้แอดมินเดินผ่านมาเห็นปูครับทุกคนเป็นปูเสฉวนออกมาจากรูระบายน้ำครับทุกคนเห็นแล้ว แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่มากครับแอดมินก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก แล้วก็นำปูไปปล่อยลงคลองปอครับทุกคน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย